กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้องนานาทุกคนทุกท่านทุกท่าน แล้วจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว เต้ยเซียนส่องหมายนะครับ วันนี้มาในรูปแบบเปลี่ยนชื่อแล้ว นี่ก็จะเป็นปากทางเข้าของวัดบางกระดี่นะครับ ซึ่งข้างๆของวัดอ่ะมันจะมีบ่อตกปลาอยู่ที่เป็นคล้ายๆสวนนะครับ แต่ว่าเขาเลี้ยงกุ้งไว้ข้างใน แล้วก็จะเปิดทางไว้ให้ปลาเข้ามานะครับ ปลามันก็มากินกุ้ง แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ย ตกปลาออกนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่ามันจะมีปลามากน้อยเพียงใดนะครับที่อยู่ข้างใน
ตอนนี้ก็ถึงหน้าสะพานแล้ว โอ้ยเจอหมาสองตัวเลย เนี่ยครับระหว่างทางเข้าก็ มีแหล่งให้ ซุ่มอยู่พี่ครับข้างในมีร้านค้าไหมครับ อ้าวจบแล้ว ข้างในไม่มีร้านค้าเลยไปครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ลุย นี่ครับทุกคนก็จะเห็นเขา ส่วนใหญ่แล้วจะนั่งตกปลานิลกันนะไม่ค่อยมีใครตีเหยื่อ ดูแล้วเนี่ยเห็นไหม คือบ่อเยอะมากครับ ลองเข้าไปดูข้างในดู บ่อเพียบเลย เมื่อกี้ผมไปจ่ายค่าคันเขา100 บาทนะครับ100 บาทคือ แล้วแต่เราจะตกปลาอะไรก็ได้ที่นี่ก็จะมีปลานิลซะส่วนมากครับลองมาก็จะเป็นปลาช่อนแล้วก็ชะโดเลยครับ ไฮโลขึ้นไม่ได้ ไฮโลกินลึกด้วยพี่ เดี๋ยวเราขึ้นกัน เฮ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ดูดิ ใช้โล โลแน่นอนดู เดี๋ยวไปชั่งให้ดูที่บ้าน โลแน่ คัน UL เนี่ย V bat ดู เนี่ยเป็นไง ดู ไหนวะนี่ V bat V bat เป็นไง เอาอยู่ โลนึง สบายตัวแล้ววันนี้ ไอ้ตะกร้อตะข่ายนี้ก็อยากจะเก็บแล้วนะ ไม่กินแล้ว เนี่ย ตีตะกร้อตะข่ายไว้ ปลาไม่ติดเลย ไม่มีตัวไหนกินเลย โอเค เอ้า ติดเฉย เอ้า ฮัลโหล เดี๋ยว โอ้โห สองเด้งครับ ดู โอ้ยโชคหมานโชคหมาน โอ้โชคหมานโชคหมาน
นี่นะครับก็คือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อนเลยนะคือคิดว่าจะมาก็ปุ๊บปั๊บมาเลยนะครับ ก็มาถึงช่วงประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงแล้วอ่ะมาถึงก็ร้อนแดดแล้วครับปลาที่ไหนมันจะกิน
ตัวใหญ่มันเริ่ม อุ้ย
แล้วผมก็ตีตีตีจนตกถึงเย็นนะครับเพิ่งเจอตัว
กี้กัดนะเมื่อกี้กัดนะ เมื่อกี้กัดนะ เฮ้ย เออว่ะ
ครับผมก็อย่างที่บอกนะทุกคนก็คือกล้องผมมันรับ ความร้อนนะมันทนความร้อนได้แค่นี้คือเวลามันเจอแดดอย่างเงี้ยกล้องมันก็ตัดไฟหรือว่ามันก็จะกินแบตเร็วนะครับผม
เนี่ย กระดี่ของไก่ชน หรือว่าจะลองมาตกข้างหน้าดูดีวะ เขาไปตกอยู่ข้างหน้ากันเต็มเลย <coughs> มีเราเข้ามาข้างใน คนเดียว อ๋อ คิดเองนะครับ
คือคลิปนี้ก็พยายามที่สุดแล้วครับที่จะได้ตัวนะแต่บังเอิญมันมากัดกินตอนที่มันไม่ได้ตั้งกล้องผมจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับผม เอาไว้เดี๋ยวผมมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมรู้เวลามันแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดกล้องให้ตรงกับเวลาที่มันกินเลยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ลองเข้า หมุนเดิน มาดูซิเป็นไง กี่ตัว ว้าว ว้าว เว้ยได้เว้ยได้เว้ย เว้ยได้เว้ย เว้ยได้เว้ย เว้ยได้ว่ะ ได้ปลานิล ดูดิ คือมันมีหลายบ่อมากไว้แล้วแต่จะตกเลือกเอาเลือกไม่ดีก็ตามนั้นอ่ะ อันนี้ก่อน
ไป ขอเดินทางก่อนนะครับ ขอปิดกล้องก่อน